แบงนเม่แบบเปิ้ปลตแอ่านกกบะแแบบเปิ้ลตั <c ười> ่ซอนะกบกบปลากปลาหางแบบอือหือลาปลาออรีนีนปน่ปมันหนักงลขเหัปลาแห้งนอต้มจือุนปป่น มีไรเนาะที่กระป,ป่ากดะป๋าธรรมมากเห็เดเป็ดปลาแห้งเห็ดออลามจะมีเฮ็ด มักแต่นะโลนิซิปัตกี้มีซารีมีซารีอ๋อมีไล่นะนี่นะบรรยากาเซรราเนี่ยนะเนาะเมันย้ายบอนใหม่เนาะย้ายมายานลุมเพนะนี่นะเห็นมีส่อบ้านเนาะมาฆ่าเป็นอาดการกินกน,นะมาไล่เลย อือออออกบทางเอิงแล้วเนี่ยถ่ายเนีได้กิโลได้กันเนี่ยอันอนี้สองแสนอ๋อกิโลซองเซนว่ะเครียดเลย,นลยเนาะปาไปบังไล่เนาะชาวบ้านได้ไปการคนตกแล้วก็ไปการควบการเครียด แซ่บเอ็มที่บังแม่อาหาไหานๆอะไนี่นี่วดนึงเข้าจะซาอย่นี้เลยนี่แกงนะคุ้หญิงแล้วซาน ันนี้ป่าคร้สอป่าอันนี้แมงแขงตั้เจ้าแขงแขงแล้วแนนรรซบได้ป่าธรรมชาติป่าเปน้ำโซ่มันมีปลาลาดปลาลาอปลาคอดเอียนนี่กูยันนั่นเนีย

โอคนะอะสะดวกสบายเนาะเป็นทักค่ายอยู่ซ่องซ่องอฟักถา่างแบบนี้นะยักม่วงนะบักม่วงมีปา่าป่าล่าทั้งสองนี้คนโตเราป่าขึ้นหรืสอสพอยู่ทางใต้วันนปา่าล่ามนนี่บักม่วงเนะ

นี่กหอนนี้สวยกนหอันนี้ก่าน่เป็นมเหน็นนกขู่เห็นนกู่ก็ได้นะนี่กบมีเคียนะมีลองไล่เกบเคียนยอดเลยก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลนะกบเรือเครียบอันนี้กุน <沒>到了。<laughs> กซาลี่นะมีลายนซาลี่อันี้ทัวเรียนตรมี้ด้วยละแซนวะเนาะเอ็นตตินเนาจะมันโลละแซนเนาะว่าอันนี้จะพืดผักมันมัดนย่างเที้ยมีดมีไก่ไก่ลาโตเป็นๆเลย นี่กบน,นี่นะยีองอาง,อง,อา,งกากบเนี่นกตบางใหญ่นะกบไก่ไ่ามปีงนงกบกบธรรมซาชอบกินยางน,นะแล้วก็จับยางเองคือผัดแั่นี้ผักพูดงหอนี่บูดหงอ Mặc em mặc buồn nhà mi này mặc buồn đi nghỉ lại

เกียดปลาจะมีลาชนิดเนาะมีางบากอไม้หน่อไม้ก็จะมีอมมหอไม้ทักธรรมชาตเน่ยห่อไม้่าเป็นพวกอยู่บ้านแดง ไม่เลยเนาะปลาลาดนี่ปลาลาดเนาะนี่ปลานี่นาะไข่เนาะปรากฏแบบแซ่บเลยนาะป่าไข่เดี๋ยวจะผ่ายางเลาะก่อนนะหลังจากนั้นเราจะมาซื้อนี่นะวันนี้ก้าต่อเศร้ากับคืดๆนะ่วงนี้ มีเสือบ้านมาค่ายอนะาหารกัดกินตามฤดูกาลมีไล,เลนะ่เนาะนี่จะมีเป็ดมีเป็ด,ม,ปดมีไก่โอ้นี่นะสวนป่าป่าน้ำซองเนาะฝนตกน้ำขึ้นป่าออกเลยนี่ป่าเถาะป่าลาดเนาะได้นี่ค่ายเนี่ได้เนี่ป่าลาดเป็นโลมนะค่ายเป็นโลเป็นโลเนาะป่าลาด ปลาที่มนะีนนนะเพียงนักแี่ปลาเนาะยที่จะเป็นป่านะนป่าธนระรมชาติเล่นพักนะผักพูนงอผักซุกมักบวบมีเครื่องแกงมีเห็ดโซนนี้ก็จะเห็นมีเห็ดป่าเนี่ยนะอันนี้เป็นเห็ดบีนะเห็ดบีไปมกเนาะมกเห็ดบีเนะี่ยแซ่บ พุ่นไก่ีนพุ่นมาซีด้มาซีดาานะที่โลหนึงซา้พักกิบมักฝ่ายโอ้เริ่มมีมักฝ่ายแล้วฝ่ายบ้านมาเนาะนี้ยังเห็ดเนาะ ตัวบบราเราเป็นเะห็ดเนาะมันหวานลูกเมีบักม่วงม่วงหยัดเข้าแซ่บเลยนะมันบา,บานะบักมาสารมนมีเครื่องมีมากนัดมีบผักแนละ้วมีไร่นะมากที่ ก็กตอนเาวาๆนะจะมีข้าวก็ินุปด้ยวยนะกกินซุนะก,กมีอาหารสดส ชีไเดียวอันนั้นก็ได้อันีได้ชีได้เนาะขึนมาแล้นตาจบจนายถนายีนาตาจาจไจะเป็นแงไม้นะแงไม้บางนิดก็สกินได้นะแต่ว่าก็ต้องในระหว่างาลีนะ สดๆใหม่ๆเนี่ยมักแต่งนะกิโลนึงองซีพันนะขายทึอนะ้อเยอะเลอันนี้ก็เห็ดเห็ดก็จะมีเห็ดพวกเลยนะช่วงนี้ก็เห็ดปลาเริ่มออกไรนะขายไล้ยาเลยนะอันนี้ข้าน,นุ่มข่ายข้าน่มขม นมขบเมืองวางเบียงข้าวปุ้นเดยเนี่นะครับปุ้นปุ้นกะทิแล้วนะเนาะขาปุ้นกะทินะข้าวหน่อข้าวต้มก็มีนะนมข้าปุ้นโอ้อันนี้กบกบปลาแน่นอนเนี่ยออกบหน้านี่น่ะกบปลากบหน้า คนนี้ฮะกบ,กบทายหน่อได้เป็นกิโลได้เนี่ยกิโลนึงสองแซน้าวก็แม่พี่ก็แม่ทุกคนมีนึ่งสองแสนเนาะแข็มาเสิสสสโโมีต้มเนาะต้มห้างงัวก็มี หนนะมีลรนะ่าะซาลีตัวดินอันนี้ห้อยห้อยมีเห็ดมาอันนี้ผักสุกน่อไม้อันนี้หน,น,น่นอไม้นะต้มแล้วเรียบร้อย เคยากได้รี่ยดเลยนนี้เอ่วงบได้นแต่อันนี้เอป็นห่ง่ะายมาไก่ด้วยโงเขานไรเนาะคบม่ใช่ิดหกไม่ใช่ธรรมชาตินะ นัดอน้น่อไม้ห <c oughs> จะอดดอไม้เ <c oughs> น่าอ่ะดอกเหียบดอไม้เหียนอันนี้เห็ดเห็ดวนง่ะ <c oughs> ัวก็มีไข่เป็ม ค่า okay. ยเป็นโตนะค่ายเป็นกองสิบพันกองสิบพันค่ายเป็นโตโตเราผ่านไปแล้วสิบโตบ่พอดไยบ่พอตอสิบพ <laughs> ันได้ประมาณหกเจ็ดโตประมาณนี้เนาะไปตับเจียวนะแซบ่บ ห้อยห้อยโปเนื้อห้อยโป,ยโปนะตะมนะม้มแลแม้วก็จิ้มนะจิ้มจุแจวส้มแซ่บห้อยอันนี้ป่าอันนี้มักนัดยามนี้นนก็มีมักนัด ทุกตัดเศร้านะกกจะคึกขึ้นไปนี่นะจะมีสาวบ้านเกี่ยวไส้อยู่ที่เมืองวังเวียงนี่ก็พากันมาออกตลาดออกมาซื้อาหากับกินนะมีมักนัดมีไข่ซิ้นนะซิ้นสดกับเมียนี่ซิ้นมูนะ ซีนซีนเนี่ยถือมาขึ้นหล,กหหลัหลกฐา,านาไล่พอสมควดนะซีนนะอันนี้ไปไ่าป่าเนาะออนป่าเนะคนตกเขาลอยเขาอยู่ตรง,ไไงตัวเราปาดขึ้นน้ำสอ ลน้ายนะละลายนะจะพากันมาซื้อซื้อห้างกรบกินซื้อก็องกินซุปแดดิบแดงนะนี้นอนไม้นอนหลันนอนไม่หลันเริ่มอ้อกแล้วเนาะเคสนี้นะนนนไม่หลันนะเปนแกง เป็นไปแกงนะเป็นแกงแล้วไปซุปแซบหรือว่าต้มต้มจุแจวกแซบเหมนอันนี้มมวงลายนะมมวงนี้เาเลยคือเาว่ากบแซบจีแซบเท่านี้นมันอหมดกิห้อยบ้าห้อยบใหญ่นะนี่ พักมากแต่งนะแต่งมากเครื่อยนามู่กรดี่หน่อไม้หน่อไม้สดๆจะมีตวต้มเลยนะต้มก็มีตนดะต้มให้เรียบร้อยแล้ว พอต้มก็มีฮะนี่หน่อไม้มันจะมีหนอ่นอไม้หน่อไม้บ้านเนี่ยโนอไม้ป่าเนี่ยมากฮงมักฮงซาลีมากปีผักนะสาราผักกาดผักงอกอันนี้ป่า อะไรนะป่าเนี่ยนะป่าคอปลาเก่งปลาบูแก่นะ,ะ,ะ,ะน,นี่เป็นติ่งนะแซลมนให้เลยงปลาบูสวนปลาที่เมืองังเวียงนี่ก็จะมีแม่นำ้ำแม่น้ำซองนะซึ่งเป็นแม่นำไไ้ำใหญ่ไหลผ่านเมืองบังเวียงนี่ป กิจสุกก็มีนี่กป่าเเอียนหรืเอียนะเยนนหัเ็ดผัดเห็ดี่งไล่เนาะเอียนธรรมชาติ đục đó và và đục yên nữa mặt mà mày nè mặt chi nhá bông đó thắt bông bông phải đẹp ารอเบิรงเนาะโซงนี้ก็จะมีอาหารกัดก,กินไล่ยอยู่เนาะนล่ก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะมีเท่นี่โซนนี้ก็มีปูมีปลามีพืชผักดอไม้จากธรรมชาติมีไล่ เส้นตลาดกลางแจ้งแบบนี้นะเนาะเพื่อนก็นย้ายมาจุดจุดใหม่เนาะสว่วนเมือกอเนจะคายอยู่เรียบอ,อีกเส้นทางหนึ่งนาะเรียบแถมไม่ลำซองเพื่อนนะส่วนวันย้ายมาจุดนี้ก็จะสะดวกสบายเนาะกว้างขวางก่็เกานะ่าแต่ว่ามเนื้จ่ายว่าในมือฝนตกนะฝนตกนี่มันจะคายไปได้นะนี่น่าจะก,กลางขันโฮมนะ บานตนะ่อ่ออากนะที่เมืองวังเวียงนะทถวนี้ก็จะมีบ้านพักโรงแรมห้าหนอาหานะ้าเนาะไล่ไล่บ่อนเลยเนาะอยู่ออมแมมนี้เพราะฉนั้มาพักอยู่ทถวนี้ก็ได้เรว่าจะแบบพักอยู่เรียบแคมแม่น้ำซอง ก็ดีเท่กันนะหางย่างลงไปพุนเนะก็จะไปที่แม่น้ำซองนะเนียบแคบแม่น้ำซองนี่ก็จะมีบ้านพักของแหนะ่จะมีขนาดน้อยขนาดใหญ่นะสามารถมาเลือกผักได้น,นะราคาก็เริ่มประมาณสองสามแสนขึ้นไปนะ บา,นะบางเมื่อก็จะมีผู้คนมารอไล่กันนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวแนนะผู้ที่เพิ่นตื่นแต่เช้านะมันก็จะ,ะมามารอมารอสมแล้วก็รอสิบหรือว่าซื้อ,อาหาหการกินบางอย่างผู้ที่ตลลดเช้านี่ ก็คือบรรยากาศเนาะตลาดเซาอยู่ที่เมืองวังเวียงนะแวงเวียงจันท์ดก็จะคึกคืนแล้วก็มีอาหารก็กินหลากหลายเนาะแตโอเคนะไปใส่ก็จะข้อลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแค่ท่านี้ก็แล้วกันขอขอบใจทุกทุกทานทุกคนนะที่เข้ามาเบิ่งมาสโณและติดตามมาตลอดนะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสบายดี